สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับวิเคราะห์บอลไฮเปอร์กันอีกเช่นเคยครับวันนี้วันจันทร์ที่ 7 ธันวาคมครับพุทธศักราช 2563 หยิบมาให้รับฟังกัน1คู่1รายการครับ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นกนางนวลไบรตันครับเปิดรังรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันที่สนาม Amex Stadium เวลาตี 3มาดูความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านไบรตันกันนะครับของกุนซือเกรแฮม พอตเตอร์เพิ่งจะเปิดรังเจ้ากับแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลครับ 1-1 สำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ครับจะได้ตัวทาริกแลมตีพ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้งครับในขณะที่ฟอรินอันโดเน่ครับอดัมลาน่าและก็คริสเตียนวอร์ตันยังอยู่ในการ พักรักษาตัวครับคาดว่าพอตเตอร์เตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-1-2 โดยมีอารอนคอนเนลลี่ครับแดนนี่เวลเบกควงคู่หน้าลาสกอร์และใช้เลอันโดทอสซ่าครับเป็นเพย์เมเกอร์คอยเติมอยู่ด้านหลังนะครับ line up ของไบรตันครับมาในแผน 3-4-2-1 โดยมีแมทธิวไรอันครับเบนไวท์ ลุยส์ดังอดัมเวบสเตอร์ทาริกแลมตี ปากาสโกต อีฟบิซูมา โซโลมอนมาร์ต เลอันโดทอสซา อารอนคอนเนลลี่แดนนี่เวลเบกครับ ส่วนทางด้านนักบุญครับเซาท์แฮมป์ตันของกุนซือราฟ ฮาเซนฮูเทลครับเพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับแมนยูครับ 2-3 ทำให้2นัดที่ผ่านมาครับยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับ คาดว่าเซนฮูเทลครับเตรียมจัดทัพในระบบ 4-4-2 โดยมีเชดำครับกับติโอวอลคอตแล้วก็ใช้เจมส์วอร์ดพราวครับกับโอริออลโรเมอูครับผนึกกำลังล่าสกอร์ในแดนหน้า line up ของนักบุญครับมาในแผน 4-4-2 ครับอเล็กแมคคาที่คายวอลเกอร์ปีเตอร์เยนเบนาเล็กยานิกเวสเตอร์การ์ด และอันเบอร์ทานสจวตอาร์มสตรองเจมส์วอร์ดพราว โอริออลโรเมอูมูซาเยเนโป เชอดัมแล้วก็ทิโอวอลคอตครับทัศนะของคู่นี้นะครับเชื่อว่าระดับเซาท์แฮมป์ตันครับคงไม่ยอมเกมนี้ง่ายๆครับเพราะแมตช์ล่าสุดที่พ่ายให้กับแมนยู 2-3 ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวครับอย่างไรก็ดีครับเกมรุกของพวกเขาจัดอยู่ในเกณฑ์ที่เฉียบคมมากครับซัดไปทั้งหมด 16 ประตูตลอด 7 เกมที่ผ่านมานะครับเรียกว่าอย่างน้อยๆต้องมี 2-3 ประตูยืนพื้นแน่นอน งานนี้มาเยือนที่บ้านของไบรตันนะครับคาดว่าเซนฮูเทอร์ครับจะจัดหนักแน่นอน ส่วนทางกับไบรตันครับที่นิยม เล่นเกมรับจนเคยชินนะครับทำให้การผลิตสกอร์เป็นเรื่องที่ยากเย็นครับ อย่างไรก็ตามครับเกมรับยังเป็นปัญหาใหญ่ของทางด้านเจ้าบ้านนกนางนวลอยู่นะครับฉะนั้นดูจากทรงแล้วครับ น่าจะโดนทางด้านทีมเยือนถลุงแน่นอนครับเกมนี้ เมื่อพิจารณาจากเรทแค่เสมอแล้วนะครับแนะนำว่าเกมนี้ถือหางทีมเยือนดีกว่าครับฟันธงครับมาแน่ครับถือหางนักบุญแดนใต้สบายตัวแน่นอนครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์บอลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้วิเคราะห์บอลไฮเปอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ